เธอ มีกะเพราหมึกไหม หมด หมึกหมด งั้นเดี๋ยวเราไปตกหมึกให้ สี่โมงเย็นถึงแล้วท่าเทียบเรือเทศบาลบ้านเพ ที่เราไปกับจิมมี่ทัวร์โสธรปิดเซตนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ท่าเรือ เกาะเสม็ดนะครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับเราถึงเกาะเสม็ดแล้วเดี๋ยวเรามาแวะรับสมาชิก สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหา หมึกไปให้เจ๊ฟ้าผัดกะเพราได้หรือเปล่าตามไปดูกันนะครับไปต่อ ก่อนจะตกหมึกนะครับกองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะครับเราต้องกินข้าวกันก่อนนะครับผม ไปต่อ บนเรือนะครับอาหารการกินมีเพียบพร้อมนะครับสามารถสั่งได้ตลอดนะครับมีแม่ครัวมา ในทริปด้วยนะครับ ตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีนะครับ ทีมงานเราก็กำลังค้นหาหมึกรับแขกอยู่นะครับ มาจังหวะเดือนหงายเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มีคลื่นด้วยนะครับ น้องๆกำลัง ตกกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับวันนี้คลื่นลมแรงนะครับหมึกไม่เข้าเลยสงสัยเราจะต้องไปแวะที่ตลาด หาหมึกไอ้เจฟ้านะครับ ทริปนี้นะครับไม่สำเร็จนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าเลยนะครับเดี๋ยวว้าววาร์ปไปที่บ้านเลยนะครับผม